เคยอีกอีกเช่นเคย
เข้าไว้ได้ เอากลับมาอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ในพาร์ทสอง
เนี่ย
เก็บของเก็บของบอลไม่ต้องไปแล้วช้าจังวะดูดิ
ยังอยู่ไหนกันน่ะ
ของซอมบี้นะนภัส
อุ้ยไม่เป็นไรกูอยู่ตรงเกาะซอมบี้มาไม่ได้มิกเหี้ยขึ้นมาดิมิกมิกขึ้นมาดิมิก
อ๋อเกาะ เก็บธนู
มามิก
เอาธนูอะ
มิกมิกมิก
ทำไมอะ ทำไมปอทำเองไม่ได้เหรอ
มิก
เฮ้ยมาเลย มาไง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 มึงมาไงมึงมาไงมึงมาไงมึงกลับที่ไปไอ้ปอไปตัวไอ้ปอฆ่าดิปอฆ่าเออ โชคดีไปหน่อย เสียวเนี่ยคุณปออืม ใครไม่เอาหมันมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย
มึงอ่ะ
เออเนี่ย
มั่ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ บอลช่วยด้วย
กูพูดเองมิก
ฮะ ทุบเลย
มึงขึ้นมาข้างนอกกูก่อนดิ
มึงปิดยังอ่ะ มึงไม่ปิดอ่ะนิสัยอ่ะ
ขึ้นแบงค์นอกก่อน
อ๋อโทษโทษโทษ
มิกมึงไปทางไหน อีห่ำมิก มึงบอกกูมา
ทำไมวะ ทำไมกูต้องบอกคนอย่างมึงด้วยกูไม่ให้มึงมา
โอ้ปอนนะมึงบอกกูก่อนเช้า
มึงรอเช้าเด็
ว่ากูเห็น ใครก็ได้ส่งที่นอนให้หน่อย
ที่ จุดจุดเกิดนะ
เออ อยู่ไหน
ไม่รู้จุด
บ้าน เออ กูอีโจ
บอลไปไหนแล้วอ่ะกูเอาธนูกูเอา ไอ้นี่มา
มิกมาหากูหน่อย ตรงจุดเริ่มต้น
แมวมึงรอเช้า
ชิบหายกี่กี่ชั่วโมงเนี่ย
หกร้อยชั่วโมง
เฮ้ยกูขอหัวฟักทอง
เอาไปทำนี้อะไรอ่ะ
เอากูถนัดใส่หัวฟักทอง
เพิ่ง
ไปแล้วขึ้นแบงค์นอกกัน
ติดติดไลน์ก่อนติดไลน์ก่อน
ไอ้ไอ้ เอารถไอ้นั่นอ่ะเดี๋ยวรถโจดมาให้มันไปต้นม่วง
ฮะ
รถอ่ะ
ทำไมเหรอ
ไปจอดต้นม่วงอ่ะเดี๋ยวรถโจดมา
เออก็เริ่มช้าแล้วมิกเอ้ย มากันได้แล้ว
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
ตรงจุดเริ่มต้น
เนี่ย
อือเห็นตัวอะไรวะ
ครับ
ไปจอดต้นมะม่วงเดี๋ยวรถโจดมา
โอเคโอเค เอ้ย กูต้องเข้านี่ก่อนกูดู
โอ้ย มิกป้อนหากูก่อน
เออแล้วก็ต้องหมาน่ะ
อันนั้นเสียนั่นเสียว่าจะเฟฟรี ยืมหน่อยนะ มิกเอ้ย
กันอีกแล้วนะครับเช่น
มึงก็ไปโรงเรียนแล้วไงอ่ะ ไม่มี
ฮะ
รถไปโรงเรียนแล้ว
เฮ้ยกูมองเห็น
ไม่ไม่ไม่ ขึ้นไปเร็วขึ้นไป
มึงดูหนังก็เปล่าเรานั่นอ่ะ
น้ำตัดอะ
เออ
ไม่ได้ดู
มันปัดอะไรเหรอ น้ำปั่น
เร็วบอลจะเช้าเลยยัง
แล้วแล้วมึงดูดนตรีเปล่าล่ะ
เออไม่ดูแล้วร้อนนี้ก่อนนะ
มิกไปหานภัสกัน
อ้าวมัน
ให้นภัสร้อนนี้ก่อน
มันก็ติดบ้านมึง
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
ร้อนก่อน
ไม่รับรู้เลย
บอลมายัง
ครับเวทคำแบบ
มีแค่นั้นก็มาหากู
มิกไปด้วยกูไปเองกูจำทางได้กูเป็นคนจำทางแม่นแต่จำทางกลับบ้านเลยได้
ไปไหน
ฮะ
ไอ้ปอนไม่มีค่ามึง
มิก
แล้วมึงเดี๋ยวกูเก็บของไว้ให้โอเคป่ะ
ไม่ต้อง
โทษทีบอลกูลืมตัวอ้าว
ไอ้ปอนกูครับ
บอลจำทางได้ป่ะ
จำทางได้
ออกมาเลย
ไปกับมึง
แต่ทางนี้กูทำบ้านไม่ได้แล้ว
ไอ้สัตว์ยา
เดินก็เจอแล้ว
หายกดออกอีกแล้ว
โอ้โหบอลของ แล้ว
ไอ้ปอนจ่าแล้วอ๋อเช้าแล้ว
แม่งตามกูไป
เอา
ไม้
แล้วมึงไม่มาหากูอ่ะบอล
ใครโกงวะ
โกงอะไร
เมื่อกี้ต้องยังช้าอยู่เลย
กูจะรู้ไง
ตามกูมาเลยไอ้นภัสไอ้เหี้ย
บอลมึงของมึงเช้าหรือมืดวะ
อืมดู
มืด
เออ
อืมเมื่อกี้กูเห็นช้าอยู่เลย
เรื่องมึงตาม
บอลจำทางมา เดี๋ยวกูรอเช้าก่อนเดี๋ยวกูไปรับ รอเช้ารอเช้ารอเช้า
มันอยู่ตรงหญ้าพอดี มึงไปไหนอะ
ไอ้นภัสมันยังจะตามกูมาอีก
โอ้ยโอ้ยแม่งบีกระตา
รอเช้ารอเช้ารอเช้า
แต่กูเห็นกูไม่เห็นแล้วอ่ะ แต่แม่งตัว
บอลอยู่นู่นบอล ไปเดินไปดิเดินตามไป
กูมองอยู่
ใกล้เช้าแล้วเว้ยใกล้เช้าใกล้เช้าแล้ว
แบตหมดแล้ว แม่งตอนนั้นแบตกูแม่งตอนนั้นหมดเลย
ยังไม่เช้า ไม่ใกล้
ได้แล้ว
ดูใกล้เช้าแล้ว ออกทำไม
โอ้ แบตกูหมด เป็นหามอะไรก็ไม่รู้
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว นะเดินมา ของมึงเยอะซะจริงๆ
แล้วมีก็ขวาดไปด้วย
ถ้ากูไม่ตีปล่อยไอ้ปองก็อุ๊ยกูใช่ ไม่ใช่พระอาทิตย์นี่หว่าถ้ากูไม่ตีปองก็เกิดที่เดิม นี่กูเผื่อไปตี บอลอยู่ไหน
ไม่รู้แบบหลงแล้วว่ะ
ของเยอะแยะ
ไปตามทางกูแล้วไอ้เหี้ย ไปดิ้งบาว
ชาร์จแบตกัน
บ้านหาย ขอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ